อ้าวโบกมือเลยเร็ว นคร Channel นะจ๊ะ ออก YouTube นะจ๊ะ ออก YouTube ไปนะเนี่ย รู้เปล่า ติดตามด้วยนคร Channel อ่ะ อันนี้มา
เนี่ย
ฮัลโหล อ้าวพระเอกพระเอกว่าไง
ผ่าน
วันนี้วันเกิดใครครับ
วันเกิดใครไม่รู้
มองมองเชื่อมองมอง
นี่ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้เมื่อกี้
อะไรครับอะไรครับ เจ้าภาพอะไรเจ้าภาพวันนี้อะไร อันนี้กระบะเมืองช้างเปล่า รุนแรงจะกระทืบเลยกระทืบอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้ โอ้ยพอแล้วแค่นี้แหละ คาตัวซิงนะครับคาตัวซิง คาตัวซิงกระบะเมืองช้าง ของคุณหารครับ แรงกา วันนี้มาจัด meeting วันเกิด ว่างๆ meeting วันเกิด อันนี้ป๋าครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ วันนี้ทำคลิป3 นาทีพอ ติดตามช่องด้วยนะครับ ไม่มีสาระแล้วครับ สาระแนอย่างเดียว <laughs> นี่ก็กินอย่างเดียวครับ อยากจะถ่ายรูปสวย แต่ก็กินไม่ดูหุ่นเลยครับ <laughs> ทำไว้ทำไว้ให้คิดถึงกันนะครับ หาดอมรานะครับหาดอมรา ให้ดูบรรยากาศไปก่อนครับ ลมแรงครับลมแรงลมแรงครับ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ หาดอมรานะเจ้านี่ไม่มีไมค์อาจจะเป็นเสียงดังหน่อย เอ้าปาดม ปาดมปาดม โอ้ยไม่ได้ยินแล้วไปออกทีวีแล้วมั้ง โอ้ เออ เยี่ยม ตายแล้วพอ มาจัด meeting มาจัด meeting นะครับ meeting วันนี้มีไมค์ก็ขออภัยด้วยครับ เมื่อวานวันเกิดคนนี้ วันนี้วันเกิด
พ่อครัว จำเป็นเอ้ยพ่อครัวประจำย้ายมาเลยอะรถไปถ่ายเลย
เป็นไงครับ อยากมีความสุขต้องทำแบบนี้นะจ๊ะ ชีวิตจะคิดอะไรมากมายนะจ๊ะชีวิตจะคิดอะไรมากมายนะจ๊ะ นี่ยกเตายกครัวมาจากบ้านเลยนะจ๊ะ อย่าคิดอะไรมากมายนะจ๊ะชีวิต ขอแค่มีความสุขก็พอนะจ๊ะ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับติดตามด้วยช่องนครชาแนล